สามเคล็ดลับในการทำอะไรก็สำเร็จนะครับ มีคนถามว่าหมอทีมเนี่ยรับเหมาก่อสร้างก็ทำทำธุรกิจก็ทำทำธุรกิจความงามก็ทำทำธุรกิจเยอะมากเลยธุรกิจสุขภาพก็ทำทำหนังสือมีเคล็ดลับอะไรบ้างที่ทำให้เราประสบความสำเร็จนะผมบอกว่ามันมีสามข้อง่ายๆนะครับข้อแรกคือคุณหาความรู้ฟรีก่อนทุกครั้งที่คุณจ่ายเงินแล้วคุณยังไม่แน่ใจว่าคุณชอบมันหรือเปล่าการหาความรู้ฟรีมันช่วยทำให้คุณรู้ว่าจริงๆแล้วคุณชอบมันไหมแล้วคุณจะอยู่กับมันได้ห้าปีสิบปีหรือเปล่าอันนี้บางคนจะสงสัยว่าผมมาทำอะไรอันนี้ชิบะคาเฟ่อินเขาใหญ่นะครับถ้ามีโอกาสนะครับด้านหน้าเขาจะเป็นร้านสเต็กอินเขาใหญ่ด้านหลังจะเป็นชิบะคาเฟ่นะวันนี้เขาเอาสุนัขไปห้างเซ็นทรัลนะครับไปออกงานนะวันนี้ก็เลยไม่มีหมาเลยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปในฟาร์มสิทธิพิเศษเฉพาะเราเท่านั้นนะครับจะเห็นฟาร์มชิบะนะครับในเขาใหญ่นะครับงั้นเราหาข้อมูลก่อนพอหาข้อมูลเสร็จปุ๊บเวลาคุณอยู่กับมันนานๆอยู่กับมันเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนถ้าคุณไม่เบื่อแล้วคุณยิ่งรู้สึกอินกับมันมากขึ้นมันจะเป็นการบอกเลยว่าคุณชอบมันจริงๆนี่คือสำคัญนะครับถ้าผ่านข้อแรกไม่ได้นะครับคุณทำไปคุณลงเงินไปห้าล้านสิบล้านแล้วคุณบอกว่าคุณไม่ชอบมันสุดท้ายอ่ะมันไม่มีประโยชน์อะไรดังนั้นคุณทำเพราะคุณอยากสำเร็จแล้วคุณอยากมีความสุขถูกต้องไหมครับดังนั้นศึกษาก่อนเลยครับ Google YouTube Facebook ไอ จี อะไรก็ได้ครับที่ศึกษาฟรีคุณศึกษาไปก่อนเลยนะครับพอศึกษาเสร็จปุ๊บคุณทำข้อที่สองครับอันนี้สำคัญคุณหา mentor mentor ไม่ได้หมายความถึงอาจารย์นะครับแต่ว่าคนที่ทำสำเร็จก่อนคุณที่เนี่ยครับผมมารู้จักกับเฮียเขาเขาเป็นเจ้าของ Steak In เขาใหญ่แล้วก็เป็นเจ้าของชิบะคาเฟ่อินเขาใหญ่นะครับให้เราเข้าไปดูได้ด้วยนะครับผมก็มาดูว่าเนี่ยในที่ตรงนี้นะครับถ้าคุณมองเห็นมีชิบะคาเฟ่อยู่ส่วนนี้นะครับก็จะเปิดตั้งแต่ช่วงประมาณ สิบโมงเช้าถึงบ่ายสองสุนัขพักสองชั่วโมงแล้วก็ตอนสี่โมงเย็นเขาก็จะเปิดได้ถึงหนึ่งทุ่มอันนี้คุณมาได้ถ้าอยากมานะครับส่วนใหญ่จะเปิดทุกวันถ้าเขาไม่ได้พาสุนัขไปอีเวนท์ที่ไหนนะครับเขาจะมีสนามหญ้าเลียนแบบประเทศญี่ปุ่นแถวนี้นะครับแล้วทำให้เราได้มองเห็นได้ว่าอ๋อโอเคการจัดสถานที่ถ้าเราจะมีหมาสัก สี่ห้า ตัวทำยังไงคุณเห็นไหมครับเขาก็จะจัดมีต้นไม้ใหญ่ทำเหมือนที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับมีให้สุนัขสามารถเดินเล่นได้อย่างปลอดภัยนะครับเราจะเห็นที่อาบน้ำสุนัขได้ยินเสียงสุนัขข้างในเลยนะครับดังนั้นเขาก็จะช่วยเราได้ว่าเวลาที่เราเนี่ยจะมีสุนัขสมมติผมตั้งเป้าไว้ ห้าถึงแปด ตัวผมต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับเขาก็จะมาบอกทุกอย่างเลยว่าอุปกรณ์ที่เขาใช้ใช้อะไรคุณเห็นไหมตอนแรกเราศึกษาใน Google เรารู้บางส่วนแล้วว่ามันน่าจะต้องใช้อันนั้นใช้นี้แต่เสร็จปุ๊บถ้าคุณมาเจอคนที่เขาประกวดสุนัขจริงๆแล้วสุนัขเขาสวยเนี่ยเราจะรู้เลยว่าอ๋อเขาใช้อันนี้แล้วเราก็เลียนแบบก็เลยว่าเขาใช้อะไรบ้างเครื่องเป่าขนเขาใช้อะไรบ้างนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยกรงเขาเป็นยังไงตอนนี้ สุนัขครึ่งหนึ่งไปอยู่ที่เซ็นทรัลนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูอาหารเสริมสำหรับสุนัขเขาใช้อะไรบ้างอาหารหลักเขาใช้อะไรบ้างนะครับต้องมีเครื่องสำหรับดูดความชื้นเท่าไหร่คุณจะเห็นว่าพอเรามี mentor เขาจะให้ข้อมูลเราได้แล้วมันเป็นข้อมูลจากคนที่ประสบความสำเร็จในการประกวดสุนัขจริงๆผมไม่ได้คิดว่าจะประกวดสุนัขนะครับแต่เป้าหมายคือเราอยากเลี้ยงสุนัขให้มันได้คุณภาพดังนั้นไหนๆเราจะทำทั้งทีเราต้องจัดเต็มนะครับข้อที่สามนะครับคือการลงมือทำใช้เวลาศึกษาอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนก่อนที่จะมาหาดูว่าลูกสุนัขสีอะไรพันธุ์อะไรที่เราอยากเลี้ยงนะสุนัขที่ลูกสาวผมกับครอบครัวผมเห็นด้วยตรงกันนะครับทั้งครอบครัวเลยก็คือชิบะอินุนะครับซึ่งสายพันธุ์ที่เรามาดูเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่เราอยากได้เป็นคนไทยเรียกสีน้ำตาลนะครับแต่คนญี่ปุ่นเรียกสีแดงนะครับแล้วก็เป็นสีโกมะก็คือสีดำผสมกับสีอื่นๆนะครับแล้วก็สีดำเองเราได้มาสองตัวนะครับตอนนี้ตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียหนึ่งตัวและราคาก็หกหลักให้ดูตัวโตแล้วนะบางคนไม่เคยเห็นชิบะหน้าตาเป็นไงนะครับเข้ามาจะเสียงดังนิดนึงนะครับเราอยากได้สีประมาณนี้นะครับมีหลายตัวมีตัวนู้นอีกตัวหนึ่งนะครับให้ดูเสียงดังนิดนึงนะครับเห็นไหมเห็นไหมในกล้องนะครับข้อที่หนึ่งคือเราต้องศึกษาฟรีก่อนเราจะได้รู้ว่าเราชอบมันจริงไหมอันที่สองคือเรามาหาคนที่สำเร็จก่อนเราครับแล้วเรียนรู้จากเขามันเร็วกว่าครับข้อที่สามนะครับ เริ่มลงมือทำนะครับบางคนบอกว่าทำไมชิบะปกติไม่ค่อยร้องทำไมตรงนู้นร้องนะครับตรงนู้นชื่อมิกินะครับมิกิเพิ่งคลอดลูกนะครับเขาจะห่วงลูกเขานิดนึงอ่าเราเลือกไว้อันนี้คอกนี้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็คอกนู้นอีกหนึ่งตัวทำไมเราถึงเลือกสองคอกเพราะว่าเวลาที่สองคอกนี้ตัวผู้และตัวเมียมาผสมกันสังเกตไหมครับตรงมุมตรงนู้นมีตัวเล็กอยู่เราเลือกสองคอกนี้นะครับอย่างละหนึ่งตัวซึ่งมาจากคนละสายพันธุ์กันอนาคตก็จะได้ลูกที่ค่อนข้างสวยสังเกตไหมครับนี่คือการ action ของผมนะครับใช้เวลาศึกษาพร้อมกับลงมือก็ประมาณห้าเดือนแล้วใครสนใจนะครับมีโอกาสก็แวะมาได้นะครับอันนี้ชื่อชิบะคาเฟ่ in เขาใหญ่นะครับถ้าเรา search Google มาจะเขียนว่าสเต็ก in เขาใหญ่นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็มีโอกาสข้างหน้านะครับก็มาทานได้สเต็กที่นี่อร่อยนะครับสิ่งที่ผมชอบนะครับสำหรับเมนูที่นี่ก็คือสเต็กที่ทำจากซี่โครงนะสเต็กซี่โครงอร่อยมากนุ่มมากแล้วผมจัดฟันนะสามารถทานได้นะครับรักทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับสามข้อที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยนะครับไปทวนซ้ำนะครับสามข้อนะครับแล้วเจอกันนะครับในคลิปหน้านะครับผมหมอทีม Doctor Team มีทั้ง YouTube Facebook ไอ จี แล้วก็ TikTok ช่องใหม่นะครับชื่อหมอทีมทีวีแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ